ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่น้ำปั่น วันที่ 1 ตุลาคม 2566 แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 3 ฟัน 5 เจาะ 85 53 และ 83 ชุด 3 ตัว 8 5 3 ตัวกัน 68 และ 79 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่นบารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ